ที่เราปอกเปลือกเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่เรียบร้อยหมดแล้วเนี่ย เราก็จะได้ทุเรียนมา หนึ่งจานค่ะ หกร้อยยี่สิบสี่บาท ได้เยอะมากค่ะ คุ้มมากๆเลย เอ่อ ทำไมหน้าตามันแบบสว่างเกินไปเนาะ
กินได้ยัง
ทีนี้เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวจะ นี่แน่ เรามาชิมพูนี้ก่อนดีกว่า ไง เป็นไงคะ ลูกนี้ อันนี้เป็นลูกโต เอาเลยค่ะ จับเลยค่ะ จับเลยค่ะ เราจะ ชิม อ่ะ อืม หวานมาก ทำไมมันหวานนะคะ อืม ฉีกดูสิคะ
อืมกินไม่ได้ลูก มันเหม็นไหม
เนี่ยค่ะ กำลังเกือบสุกแล้วล่ะค่ะ คือค่อนไปทางจะจะเริ่มสุกมากแล้วค่ะ ให้ดูค่ะ
กรอบนอกนุ่มใน
กรอบ ใช่ กรอบข้างนอก นุ่มข้างในแล้วก็หวาน หวานมาก อืม มีเด็กน้อยอยากกินด้วย มานี่เลย เด็กน้อยกินด้วยครับ <laughs> เด็กน้อยอยากกินด้วยครับ เด็กน้อยอยากกินทุเรียนด้วยครับ เด็กน้อยอยากกินทุเรียนด้วยครับ <laughs> กินไม่ได้ลูก ไม่เอาค่ะ หนูกินได้ด้วยเหรอ ลองไหม ให้ลูกลองไหมคะ
เจ็บปาก
<laughs> หนูกินด้วยค่ะ อืม กินเละปากเลย มีคนแย่งทานด้วยค่ะ
ลองลูกใหญ่ที่มันเป็นยังไง
เอาทำไม
แต่ลูกเล็กมันเปรี้ยว
อันนี้ลูกใหญ่ใช่ไหมคะ
อืม ลูกใหญ่ในฟาร์มมันนี่
อันไหนคะ
นี่แหละ
โอ้ยเอามาเยอะปะนั้น
อ๋อ
เอาหักเอานี่หักเอาในนั้นเลย
อันนี้ลูกใหญ่ปะคะ
เออนะ ลูกเล็กมันเป็นรสชาติ
รสชาติเดียวกัน
อืมลูกใหญ่อร่อย ลูกเล็กมันจืด
แต่หวานมากเลยแม่ ทำไมหวานขนาดนี้อะ
แต่ลูกเล็กไม่หวาน
น้ำตาลขึ้นแน่เลยหวานมากอะ หวานเกินไปไหมคะ รู้สึกมันหวานมากเลยค่ะ
อ๋อมันเห็นม่วง
อืม ปกติหมอนทองไม่ได้หวานขนาดนี้นะ
หวานอร่อย
เหรอคะ
มันแก่ไหม
อืมหวานน้อยต้นเนี่ย
มันแก่
อืม หวานมากเลย หวานมากๆอ่ะ
มันแก่จัด
อืมชอบหวานมาก
ลูกเล็กไม่ค่อยหวานนะ มันจะเปรี้ยว
เม็ดมันค่ะ
ดูดก็ยังชัวร์
เดี๋ยวจะทานต่อนี้ให้หมดเลยนะคะ งั้นเดี๋ยวขอทานต่อนะคะวันนี้ บ๊ายบาย